สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ ขบวนนี้เป็นขบวนของโรงเรียนอนุบาลอุบลครับ ซึ่งเพิ่นฟ้อนนำขบวนต้นเทียนจากวัดทุ่งศรีเมืองครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี และหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีขบวนภูมิ ภูษาปัญญาเมืองอุบลราชธานีนำโดยคุณนลินทิพย์น้อยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี คุณมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุบลราชธานีเขต1ท่านสสวรสิทธิ์กันตินันท์ท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ท่านนายกพิทยาชัยสงคราม
สำหรับการ ในการแต่งกายนะคะผู้ที่ออกแบบการแต่งกายในครั้งนี้ค่ะโดยคุณอุบลการโหตระไวยสยะร้านต้นเทียนไหมไทยนะคะพร้อมด้วยเครื่องสักการะเพื่อนำมาถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาเครื่องแต่งกายวิถีชาวอุบลซึ่งมีลายผ้าโบราณที่อนุรักษ์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นผ้าเยียระบับลายหอคัมภีร์ดอกแก้วพิกุลผ้าสิ้นหัวมุกจบดาว ขิดไหมคำสร้อยดอกพร้าวเกล็ดล้อมกระจับ ลายผ้ากาบบัวผ้าสิ้นตีนสวย
ขบวนก็จะหลากหลายเลยพี่น้องครับ
ผ้าสิ้นไหมคำอนุรักษ์ส่งเสริมและฟื้นฟูการทอผ้าอันเป็นอัตลักษณ์ของเมืองอุบลซึ่งมีทั้งลวดลายและเทคนิคในการทอผ้าให้คงอยู่คู่เมืองอุบลสืบไป
Ubon Ratchathani Provincial Tourism Industry Council together with Ubon Ratchathani Provincial Chamber of Commerce discover the vibrant heritage of Ubon Ratchathani through the intricate artistry of Thai costume by Miss Ubon Kan Hotrawasaya, a skillful costume design from Ton Tien Thai Mai Shop,
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับป๋าโก้นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อครับ ความสวยงาม
และขอเสียงตบมือต้อนรับ
อันนี้ของโรงเรียนอนุบาลอุบลครับพี่น้อง
น้องๆนะครับโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีโรงเรียนมาตรฐานสากลกับชุดการแสดงแซ่ซ่องศรัทธาบูชาเมืองธรรมอนุบาลอุบลน้อมน้ำงามลำแสงเทียนครับ
แซ่ซองศรัทธาบูชาองค์พระอนุบาลอุบลน้อมนำนางรำแสงเทียนขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเสมอสร้อยคำรองอุตสาหกำลังเลิศรองอมราลองมารองอลงการอลงกรโหรายและรองวิมลลักษณ์ธีรมาศวนินค่ะ สำหรับการแสดงนะคะของโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีมีผู้แสดงทั้งสิ้น 84 คน มีนักดนตรี 20 คนนะคะ ซึ่งเป็นน้องๆนักเรียนอนุบาลนะคะ ตั้งแต่ ปฐมวัยจนถึง ประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ขบวนต้นเทียนของวัดธงกำลังจะเข้ามาแล้วพี่น้องครับ
A tribute to the city of Thamma, Ubon Ratchathani Kindergarten.
เป็นต้นเทียนแกะสลัก ขนาดใหญ่ครับพี่น้อง
Welcome you all to a beautiful spectacle illuminating by the candlelight.
ขณะที่ความสวยงามนะครับพื้นที่การแสดงจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี บนประลัมพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทรงลักษณ์วรภัยนะครับรำสวยงามเช่นเดียวกันรวมทั้งท่านผอ.ทท.อุบลท่านสสเปิ้ลนะครับท่านสสสุดารัตน์ด้วยนะครับ
ช่อม แชมป์ปีที่แล้วครับพี่น้องครับปีนี้ก็น่าสิรักษาแชมป์ไว้เหมือนเดิมครับ
ท่านนายก ให้ตั้งใจในฐานะหัวหน้าอุบลที่ปีนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประเภทแกะสลัก ต้นเทียนขนาดใหญ่ครับ
นะครับครั้งแรก เลยนะครับ วันนี้ อยากให้ ดีๆ นะครับคือ วันนี้ปีนี้
เพื่อภาพยนตร์การแสดงฟ้อนรำจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีกำลังจะผ่านไป
คม สมาคม ครอบครัวอุบลราชธานี
ขบวนต้นเทียนพรรษาต้นแรก
ส่วนบน นะครับแทน
ในปีนี้นะครับพี่น้องสิได้เห็น
ชาติ
ขบวนต้นเทียนประเภทแกะสลักใหญ่จากวัดธงศรีเมืองครับ
สี่ลัก พัน นะครับ มาของคุณแม่ดรพัฒนาพันธุ
เตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องมาเก็บภาพได้เลยครับเตรียมไว้เลยครับพี่น้อง
ราตรีศรีไอ สมศักดิ์
แชะและแชร์นะคะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจและที่สำคัญค่ะ ปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ดังของภาคอีสานนะครับ
2 วันด้วยกัน 2 วัน 2 คืนนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
นะครับ
72 พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสีแสงค่ะ
และก็ศรีจันทร์ศรีศรี แล้วก็ คุณอังคณางภูมิไทย
สวด
สวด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 หมายถึงเสียงตบมือพร้อมเพรียงเฮียงหนาครับพี่น้องครับ
ทีมธีรวัฒน์ เนี่ย
Please translate for
เป็นบังไฟตัววังสองสามเดือนนะครับ
English. สวดสวด
Give a big hand
Big big hand for children.
โดยเฉพาะ
for young kids from Anuban Ubon.
ผู้ ดูแล
They are put on very, very Isan traditional
พ ญากองสลาก ไม่ใช่ดา นะครับ แล้วก็คุณหนูนงชัยพัฒน์นะครับหมอลำกรชื่อดังของภาคอีสาน
costume. Reflects the skillful craftsmanship of the local people.
ครับขบวนต่อไปครับพี่น้องครับ
And ladies and gentlemen,
บอก
we cannot wait any longer because the first
ไม่บอกภาษาครับ ใส่แว่นตา ใส่แว่นตา
and the biggest, most reputable name on the Candle Festival, the first and the magnificent candle
หมอลำบัดโตผู้นี้ ใส่แว่นตามากับที่รักเหมือนกัน
float from Wat Thung Si Muang
พองเป็น พัดบุผา
is coming. Ladies and join me welcoming candle from Wat Thung Si Muang.
นี่แหละ ตั้งอยู่ใน มรดกอีสาน
ขอเสียงตบมือต้อนรับขบวนต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ครับจากวัดธงศรีเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
ส่งเสริมโอจักเมียง
ความสวยงามงามอีหลีงามแท้เห็นกับตาแล้วมือนี้ขอเสียงตบมือดังๆครับ
สุภาพร กุ้งสุภาพร
ต้นเทียนวัดทุ่งศรีเมืองนะคะก็เป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะ
สุภาพร ส่งเสริม
ความยาวของขบวน
ครับ
จะพูดยังไงส่ง
ต้นเทียนนะคะ
พี่น้องครับสำหรับคลิปของวัดทุ่งศรีเมืองโรงเรียนอนุบาลครับฝากไว้ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
มีความยาวถึง 19.99 เมตรนะคะความกว้างของ
ครับเอาเคลื่อนที่
สวัสดีครับ
ต้นเทียนนะคะสูง
ครับตอนนี้
3 เมตร